liverpool เนี่ยคือ เรียนรู้มาในทุกซีซั่น ในเรื่องของ เวลาต้องพักตัวผู้เล่นหรือเวลามีตัวหลักที่บาดเจ็บนะครับอย่างในเกมนี้หลักๆที่เราจะต้อง เข้าใจก็คือว่า อาริซงไม่ได้ลงเพราะเจ็บ แม็กอลิสเตอร์ไม่สมบูรณ์ แล้วก็ดีอาร์สพัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่า และโชต้าลงไปแค่30นาทีก็เจ็บต้องเปลี่ยนเอานูนเยสลงมา ก็เหมือนกับ liverpool เนี่ย เอาง่ายๆแทบจะเปลี่ยน4คนจากชุด11คนแรกที่เราใช้ติดๆกันมา หลังจากครึ่งเวลาหลังในเกมแรกกับอิปสวิช นะครับคือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือว่า เรามีตัวตายตัวแทน นะ ค่อนข้างที่จะเห็นชัดนะครับว่าอ่ะ แบ็คขวาเป็นใครแบ็คซ้ายเป็นใครถ้าตัวจริงไม่ได้ลงกองหน้าเป็นใครตัวริมเส้นแนวรุกฝั่งซ้ายเป็นใครมิดฟิลด์เป็นใครโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เหมือนกับจะค่อยๆ รับมือ นะครับกับสถานการณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ได้อยู่นะครับได้อยู่ อันนี้เป็นจุดที่น่าชมเชยมากเพราะว่าอะไร ลองหลับตานึกภาพย้อนกลับไปตอนเห็น line up 11 คนแรกในเกมนี้นะครับ กองกลางของ chelsea นะครับมีไคเซโด มีลาเวีย มีพาเมอร์ นะครับไคเซโดกับลาเวียเนี่ย2คนรวมกันเนี่ยทะลุ150ล้านปอนด์แล้วก็เป็น2คนที่ liverpool เคยอยากได้พาเมอร์รวมกันเข้าไปอีก3คนนี้200ล้านปอนด์แล้วก็ตอนท้ายเปลี่ยนเอาเอนโซเฟอร์นันเดสลงมาอีกนั่นก็อีก100ล้านปอนด์4กองกลางของ chelsea ที่ลงสนามในนัดนี้เนี่ยค่าตัวถึง300ล้านปอนด์นะครับ liverpool ตัวจริง เคอร์ติสโจนฟรีนะครับเพราะเป็นเด็ก Academy กราเฟนเบิร์กเท่าไหร่เอง นะครับแล้วก็โซบอสไลน์เท่าไหร่เองนะครับรวมกัน3คนเนี่ย70ล้านปอนด์เองด้วยซ้ำ เหมือนกับจะไม่น่า จะต่อกรได้นะครับแต่ก็สุดท้ายก็อย่างที่เห็นเกมนี้ก็ทำได้ดีอีกจุดหนึ่งที่ผมจะวกกลับมาก็คือว่า แล้วก็จะโยงไปสู่ในหัวข้อที่2ของเราในวันนี้ก็คือ ชนะเกมนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าในวันอาทิตย์หน้านะครับอีก7วัน เราต้องไปเยือน เอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลในเกมล่าสุดที่แพ้บอร์นมัธเนี่ยแน่นอนนะครับเหลือ10คนเร็วตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกเพราะ ทางด้านของซาลิบานั้นโดนใบแดงโดยตรงออกไป แต่ว่า สิ่งที่ส่วนตัวพูดมาโดยตลอดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ในช่วงท้ายๆ จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็คือว่าอาร์เตต้าและลูกทีมเนี่ยยังมีบททดสอบตอนที่มีผู้เล่นหลักบาดเจ็บหรือไม่สามารถลงสนามได้เนี่ยน้อยกว่าทีมอื่นๆนะครับ ล่าสุดเนี่ยพอทางด้านของ บุคโยซาก้าเนี่ยปีกขวาลงไม่ได้ ใช้ลาฮิมสเตอร์ลิงลงมาเนี่ยคือซาก้าเป็นตัวสำคัญเนี่ยลงไม่ได้ กัปตันทีมโอเดกาดลงไม่ได้อะหรืออาจจะเป็นทิมเบอร์ถ้าคนกองหลังเนี่ยลงไม่ได้นะครับ ผมว่ามันก็มีส่วนเหมือนกันแหละที่ทำให้ต้นเกมกับบอร์นมัธเนี่ยโอเคมันเป็นเรื่องของ FIFA Day ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าทุกทีมกระทบแต่ว่าอาร์เซนอลก็หนืดๆอยู่พอสมควรตอนที่ไม่มีตัวหลักนะครับแล้วก็ตัวที่ทดแทนเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าในระยะยาวจะยืนได้ขนาดไหนแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือว่าพวกเขาปืนใหญ่จะต้องเจอกับ liverpool ในสัปดาห์หน้านะครับในสัปดาห์หน้าโดยที่ ซาลิบาลงไม่ได้โอเดกากับ ทางด้านของซาก้าก็ไม่แน่ใจว่า สภาพ จะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะอย่างน้อยอาจจะ 2-3 คนที่ตัวจริงนั้นอาจ จะลงสนามไม่ได้อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนแต่ว่ามันก็จะเป็นนัดถัดจากวันพุธนี้ในแชมเปี้ยนส์ลีกที่ liverpool จะเจอกับไลป์ซิกนะครับซึ่งก็เป็นทีมใน เครือข่ายที่เยอร์เกนคล็อปนั้นตอนนี้ไปเป็นผู้อำนวยการใหญ่ดูในภาพรวมอยู่แล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยว่าเยอร์เกนคล็อปจะเข้ามาในสนามเพื่อที่จะน่าจะมาชมเกมนัดนี้อย่างน้อยก็มาดูทีมเก่าลิเวอร์พูลของตัวเองแล้วก็อย่างน้อยก็ในฐานะของที่รับผิดชอบในภาพรวม ของทีมในกลุ่มนะครับ กลุ่มของ Red Bull เนี่ยอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็ จะถือว่าเป็นนัดที่2นะครับกลางสัปดาห์แล้วก็นัดที่3ก็คือไลป์ซิกแล้วก็อาร์เซนอล ถัดจาก chelsea ซึ่งถือว่าจะเป็น7 วัน 7 วันที่หนักมากๆ ของ liverpool นะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่ เราจะต้อง พิจารณาแล้วก็คำนึงถึงอยู่เสมอ สำหรับ สโมสรต่างๆไม่ใช่เฉพาะ liverpool แต่ว่าเป็นทุกทีมนะครับทีมไทยลีกบ้านเราก็เป็นนะครับเวลาไปเล่นทางด้านของ ACL ก็คือ เอเชียน แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะครับกับทีมในยุโรปที่ต้องไปเล่น UCL เนี่ย มันจะต้องมีการแบ่ง หรือว่ามีการจัดสรร หรือมีการวางแผนดีๆ ระหว่างการเตะในลีก แล้วก็การเตะในแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็กลับมาเตะในลีกในลักษณะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลซึ่ง พอถัดจาก เจอกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ กลางสัปดาห์เรามีเจอไบรตัน นะครับแล้วก็มีจะต้องไปเจอกับ เลเวอร์คูเซ่น มันคือเป็นการสลับไปสลับมานะครับเจอเลเวอร์เสร็จแล้วก็คือจะต้องมาเจอแอสตันวิลล่าอันนี้ผมมองแค่ว่า ในช่วง20วัน ในช่วง20วันเริ่มตั้งแต่ชนะเชลซีที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลต้องเตะ6เกม นะครับ6เกมหรือว่าทุก3วันโดยประมาณเนี่ยมี1เกมก็คือสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์ที่เป็น chelsea ไลป์ซิกอาร์เซนอลไบรตัน เลเวอร์คูเซ่น แล้วก็แอสตันวิลล่าซึ่งเป็นทีมระดับ ท็อปทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมกำลังจะพูด แล้วก็โยงเข้ามาถึง จุดหรือประเด็นถัดมา ที่เกริ่นไว้ว่ากับ chelsea คือแค่นัดแรกเนี่ยก็คือว่า สิ่งที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นการ ปรับทีมถ้าจำไม่ผิด9คนในฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับที่เอาชนะเวสต์แฮมไป 5-1 นะครับหรือว่าในเกมนี้ปรับเอาอย่างน้อยๆนักเตะที่มาจากอเมริกาใต้เนี่ยไม่ได้ลงก็คือดีอาร์กับแม็กอลิสเตอร์เนี่ยไม่ได้ลงอลิซงเจ็บคือมีการปรับเปลี่ยนทีมเนี่ยแล้วก็พัก เทรนต์ในตอนท้ายเกมโน่นนี่นั่นเนี่ย นะครับมันก็คือการวางแผนไม่ใช่วางแผนไปเจออาร์เซนอลในสัปดาห์หน้านะครับ มันเป็นการวางแผนสำหรับ กลางสัปดาห์ในแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็สุดสัปดาห์ในพรีเมียร์ลีกนะครับโดยที่อันนี้แหละ จะเป็น บททดสอบ จริงๆของอาร์เนอ สล็อตแล้วก็นักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้จาก2ประเด็นนั่นก็คือว่า ในเรื่องของการที่ จะไม่ได้เจอทีมเหมือนกับ กลางระดับกลางล่างของลีกเหมือนประมาณ10 นัดที่ผ่านมาแล้วแต่คราวนี้จะเป็นการเจอ ทีม top 5 เลยนะครับนั่นก็คือมีทั้ง chelsea อาร์เซนอลแล้วก็วิลล่าแล้วก็เป็นทีม top ของยุโรปทั้งไลป์ซิกแล้วก็ เลเวอร์คูเซ่นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่ชี้วัดพอสมควร ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรา ต้องมองแล้วก็ไม่ได้บอกว่า ออกตัวไว้ก่อน ว่าถ้าเกิด สถานการณ์ที่ไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ผลงานที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับทีมเนี่ยแล้วทีมแบบจะกลายเป็นล่มสลายหรือว่าไอ้สิ่งที่พูดกันมาเนี่ย กลายเป็นอวยไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ใช่นะครับอันนี้ผมพูดดักคอไว้ก่อนเลยในอีกประมาณไม่ถึง20วันข้างหน้าเนี่ยก็คือว่าใครก็ตามผมยกตัวอย่างแมนยูฤดูกาลที่แล้ว พอกลับไปเล่นใน แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย และสุดท้ายตกรอบแค่รอบแบ่งกลุ่มเนี่ย นะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันยากมากที่จะจัดสรรตัวผู้เล่นไปเล่นทั้งยุโรปแล้วก็กลับมาเล่นในลีกได้ นะครับไม่นับรวมที่ ระหว่างทางแม่งยังมี FIFA Day FIFA Day นี่แปลว่าอะไร พวกเราเจอเพื่อนในสโมสร เล่นแบบหนึ่งสโมสรเล่นแบบหนึ่งกลับไปเล่นทีมชาติแม่งเล่นอีกแบบหนึ่งอีกวัฒนธรรมหนึ่ง พอกำลังจะปรับตัวทีมชาติกลับมาเล่นสโมสรอีกคือ มันกลายเป็นสามขยัก ให้ทั้งนักเตะต้องปรับแล้วก็ให้ทีมเนี่ยต้องปรับนะครับดังนั้นเนี่ย ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปเนี่ยผมเอาแค่อีก5นัดเนี่ย นะครับ จึงบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าทำได้ไม่ดีนักในเชิงผลการแข่งขัน ก็จะไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นความล้มเหลวแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติจริงๆที่เกิดขึ้นกับทุกสโมสร ในยุโรป ที่จะต้องเล่นทั้งฟุตบอลในลีกแล้วก็ฟุตบอลในระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็มีนักเตะไปติดทีมชาติพร้อมๆกันครับ
มันก็สอดคล้องกับที่อาร์เนอร์บอกไว้เลยนะครับว่าเขาบอกว่าถ้า นักข่าวถามถ้าผมจำไม่ผิดนักข่าวถามว่าตอนนี้ liverpool พร้อมจะเป็นทีมลุ้นแชมป์หรือยัง จากผลงานที่ออกสตาร์ทได้ดีรวมถึงเกมชนะเชลซีด้วยอันนี้บอกว่าขอดู7เกม ก็คือช่วงนี้แหละช่วง FIFA Day ก่อน FIFA Day แล้วก็หลัง FIFA Day 1นัดนี่แหละ ขอดู เกมเจอไลซิกเยือนอาร์เซนอลเยือนไบรตันแล้วก็ได้เล่นในบ้าน3นัดเปิดบ้านเจอไบรตัน เปิดบ้านเจอเลเวอร์คูเซ่นในแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เปิดบ้านรับแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกจากนั้นเบรก FIFA Day แล้วกลับมาอีกครั้งเยือนเซาท์แฮมป์ตัน อันนี้บอกขอดู7นัดแล้วเขาจะตอบคำถามว่า liverpool ของเขาซีซั่นนี้ อยู่ในจุดที่พร้อมจะลุ้นแชมป์หรือยัง งั้นแปลว่าเขาก็มองว่าเนี่ยมันยังมีจุดตรงนี้ที่ยากอยู่เขายังตอบไม่ได้เลยว่า ทีมเขาตอนนี้มันพร้อมลุ้นแชมป์หรือยังเขาขอดูไอ้7นัดตรงนี้ก่อนถ้าทีมเขาผ่านไปได้ผมเชื่อว่ามันจะได้คำตอบออกจากปากเขาว่าเขาพร้อมแล้วที่จะขึ้นไปเป็นผู้ท้าชิงเป็น contender แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยเขาเกิดสะดุดเกิดอะไรเขาอาจจะว่าเฮ้ยเขาขอมองแค่สัก1ถ้วยกับพื้นที่ยุโรปหรือเปล่าซึ่ง7นัดที่จะถึงเนี่ยที่พี่ท็อปบอกว่าเริ่มต้นเชลซีเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นจุดที่ยากเดี๋ยวมันจะค่อยๆหนักไปเรื่อยๆ หลังจากผ่าน7นัดคำตอบมันน่าจะชัดเจนออกจากกุนซือของเรา
ใช่ ก็เห็นด้วยตามนั้นเพราะว่า โปรแกรมการแข่งขันหรือว่า fixture เนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นบททดสอบแล้วก็เป็นโจทย์ หรือว่าเป็นคำถาม ให้กับทีมอยู่แล้วนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วเชื่อว่า ไอ้ภาพที่เห็นมาโดยตลอดเนี่ยนะครับคือกำลังจะพูดว่าไอ้ทรงฟุตบอลในลักษณะนี้เนี่ย นะครับไม่ได้บอกว่ามันเป็นทรงแชมป์แต่ว่ามันเป็นทรงที่เขาเรียกว่ามันเป็นบอลที่มีทรงแล้วก็ มีหลายๆอย่างที่ อธิบายได้อย่างที่ คือยกตัวอย่างเช่น ที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า แต่ละตำแหน่งมันมีตัวแทนที่เหมือนกับจะแทนได้ อย่างชัดเจน สอดคล้องแล้วก็ภายใต้กับระบบและรูปแบบวิธีการเล่นณเวลานี้นะครับไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูไปเลยว่า liverpool ก็มีแบบ มือสองที่เรียกว่าดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกก็ว่าได้ที่เคเลเฮอร์แล้วก็ทุกตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟฟูลแบ็กแดนกลางแดนบน โดยเฉพาะแดนหน้าเนี่ยนะครับ ทั้ง6ตัวเนี่ยรวมเคียซ่าด้วยเนี่ย ก็ถือว่า สุดๆเหมือนกัน ของลีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้าผมตอบเองนะไม่ต้องรอถึง จบ เกมกับวิลล่าหรือว่า พักฟีฟ่าเบรกแล้วกลับมาเลย คือ liverpool เนี่ย น่าจะ ดีพอลุ้นอยู่แล้ว นะครับดีพอใน top four อยู่แล้วแต่ลุ้นขนาดไหนเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะพูด มันก็คือว่ามันอยู่ที่คู่แข่งขัน แล้วก็ปัจจัยภายนอกเช่นกรรมการโน่นนี่นั่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สถานการณ์เช่น จอห์นสโตนหม่งนาทีที่ 90+5 ในเกมกับ วูฟในเกมเยือนเนี่ยนะครับ คือเข้าใจว่าวูฟเองก็เสีย corner ในเกมเยอะๆถึง18ครั้งจนสุดท้ายก็ต้านไม่อยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเรามองที่เรื่องของการตัดสิน ที่มันไม่สม่ำเสมอผมเอางี้นะผมจะไม่พูดอันนี้ผมกำลังจะโยงมาที่เรื่องของกรรมการบ้างแล้ว ว่าคือผมจะไม่พูดว่ามันถูกหรือมันผิด ผมเกริ่นมาไว้แล้วผมไม่อยากจะเป็นดราม่าว่าไม่ยอมรับคำตัดสินหรือว่า โน่นนี่นั่นผมพูดอยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าผมยอมรับได้เราเล่นฟุตบอลเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องอย่างนี้มันโอเคแต่ ประเด็นที่ผมกำลังจะพูดณจุดนี้ก็คือว่าการตัดสินบางครั้งเนี่ย นะครับ ด้วยความที่มันไม่สม่ำเสมอแล้วมันสมมุติว่ามันดันไม่สม่ำเสมอแบบไม่เป็นใจให้ทีม liverpool เนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะส่งผลใน หลังเกมนัดที่38ซึ่งเป็นแต้มรวมสุดท้ายได้นะครับ ผมมองโดยส่วนตัวว่า แบร์นาโดซิลวาเนี่ย มีอิทธิพลแล้วก็ฟาวล์ ทางด้านของ โจเซ่ซาโกของวูฟเนี่ยแน่นอน ส่วนตัวมองแบบนั้นส่วนตัวนะเพราะว่า จังหวะที่สโตนหม่งเข้าไปแล้วเนี่ยโอเค ตัวเขาแบร์นาโดเนี่ยย้ายที่และตัวก็ไม่ได้สูงไปบังวิสัยทัศน์แน่นอนแต่ว่าจังหวะที่ corner มา เขามีการบล็อก ซาอยู่ทีหนึ่งเป็นการบล็อกไม่ให้ผู้รักษาประตูเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ เซตตัวเองมาอยู่ในจุดที่ต้องการณวินาทีแรกไม่ได้คือแทนที่ต้องการขยับมาข้างหน้า ครึ่งก้าวหรือเกือบหนึ่งก้าวเพื่อที่จะพร้อมที่จะกระโดดหรือพร้อมที่จะถอยหลังแล้วก็กระโดดหรือพร้อมที่จะกระโดดซ้ายกระโดดขวาแล้วป้องกันแต่ว่าจังหวะที่เขากำลังจะขยับเขาถูกบล็อกเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเสียจังหวะนิดนึงอาจจะไม่ได้ถึงกับเซก่อนที่จะถอยหลัง มาเพื่อที่จะตั้งหลัก แล้วจังหวะนั้นก็สโตนก็หม่งสวนกลับเข้ามา จะตอบว่าไม่มีอิทธิพลต่อการเล่นไม่นับรวม ไปยืนอยู่ในจุดที่ออฟไซด์ในช่วงเวลาที่หม่งด้วยเนี่ยคือหรือเปล่าเนี่ย VAR เอง ผู้ตัดสินเองอาจจะมองว่าไม่ได้มีอิทธิพลแต่ส่วนตัวมองว่า มีอิทธิพล นะครับ หรือว่า สถานการณ์ที่ทางด้านของเดี๋ยวนะโตซินไปดึงโชต้าซึ่งมันเหมือนกับ ที่ทางด้านของ มันเหมือนหรือมันคล้ายกับที่ทางซาลิบาเนี่ยไปฟาวในเกมกับบอร์นมัธแม้ว่าจะมีการอธิบายกันมากมายว่า เซนเตอร์อีกคนนึงอยู่ใกล้อาจจะวิ่งทันโน่นนี่นั่น คือ ผมเลยอยากจะตั้งคำถามกลับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ฟุตบอลจะตีความกันแบบไหนกันแน่ตามตัวอักษรใช่ไหมถ้าตามตัวอักษรเนี่ย ถ้าเป็นตัวสุดท้ายแล้วเขามีโอกาสที่จะหลุดเดี่ยวไปทำประตูมันก็ต้องเป็นใบแดงไม่ต้องมามองว่าคนอื่นจะวิ่งทันคนอื่นจะ เป็นดีเทลย่อยอ่ะซึ่งมันอาจจะ สอดแทรกอยู่ในกฎหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ ส่วนตัวมองว่า ถ้าจะมีกฎนี้ขึ้นมามันก็ไม่ควรจะมีอะไรซับซ้อนขนาดนั้น นะครับมันเป็น technical foul ของเซนเตอร์ตัวสุดท้ายแน่ๆที่ลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็แต่ว่า เคสหนึ่งมองแบบหนึ่งเคสหนึ่งมองอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือแค่2เหตุการณ์ที่ ผมบอกก่อนนะว่าผมยอมรับคำตัดสินผมก็ไม่ได้อะไรยังไงก็ fair play ก็เข้าใจแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือว่า สิ่งเหล่านี้ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นบ่อยๆโดยที่โชคใช้คำว่าโชคแล้วกันหรือว่าจังหวะของการพิจารณาเนี่ยมันไม่ได้เข้าทาง liverpool แต่ว่ามันเข้าทางคู่แข่งขันโดยเฉพาะเป็นแมนซิตี้ นะครับหรือเป็นอาร์เซนอลเนี่ย การลุ้นแชมป์ของ liverpool เนี่ย นะมันอาจจะมีเส้นทางที่สั้นลง เพราะว่าแทนที่เมื่อวานนี้แมนซิตี้จะเสีย2คะแนนก็ได้2คะแนนเพิ่มขึ้นมาเรามีถึง2ฤดูกาลที่พลาดแชมป์เพราะว่าแพ้แมนซิตี้แค่1คะแนนซึ่งมันเจ็บปวดมากเพราะฉะนั้นเนี่ย2คะแนนเมื่อวานของแมนซิตี้แล้วภาพของเป๊ปกวาร์ดิโอลากับนักเตะแบบดีใจ กันอย่างยิ่งหลังเกมที่โมลินิวสเตเดียมเนี่ยโมลินิวกราวเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นเลยจะกลายเป็นคอตกคอพับทันทีถ้าเกมนี้มันจบลงด้วยการเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่กำลังจะพูดคือว่า ผมตอบนะตอนนี้ผมเชื่อว่า liverpool ถ้าวัด ทรงฟุตบอลวัด แนวทางการเล่นหรือว่า อาร์เนอร์สไตล์ในตอนนี้ lead ไปสู่นัดไม่ต้องคือเอาแค่นี้ผมคิดว่า ในระดับ top four เนี่ยไปได้อย่างแน่นอนแล้วก็ได้ลุ้นแชมป์ยาวๆอย่างแน่นอนแต่จะได้ลุ้นแชมป์ยาวแค่ไหน มันอยู่ที่ว่าคู่แข่งจะ ถีบซึ่งคู่แข่งต้องยอมรับว่าทั้งแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอล เหนือกว่า liverpool อยู่ในจุดณปัจจุบันนี้นะครับก็ จะมีปัจจัยอื่นๆช่วยหรือว่า สนับสนุนนะครับขนาดไหนอันนั้นก็จะมีผลต่อ liverpool ด้วยเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ดี liverpool ก็ต้องควบคุม control ในสิ่งที่ตัวเองสามารถจะทำได้ต่อไปให้ได้นานที่สุดครับ